สวัสดีครับนะวันนี้พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับใน Free Mind วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง กฎของแรงดึงดูดนะครับนะคือ episode ที่แล้วรู้สึกว่าจะเป็น เรื่องของเอ่อ life coach นะครับเราจะรวยแบบ life coach ได้ไหม นะครับคงได้คำตอบมาแล้วนะครับว่าไม่ได้ <laughs> แล้วกรรมไม่เหมือนกันวิบากกรรมไม่เหมือนกันบุญทำกรรมแต่งไม่เหมือนกันมันจะทำเหมือนกันได้ไง นะครับทีนี้คือเรามาพูดถึงเรื่องกฎของแรงดึงดูดบ้างนะครับนะคือกฎของแรงดึงดูดเนี่ยคือผมเคยอ่านนานแล้วนะเป็นน่าจะ สิบปีอะนะน่าเป็นสิบกว่าปีแล้วไม่ใช่สิบปีนะครับสิบกว่าปีแล้วนะครับนะ ก็พยายามจะลองดูแต่มันไม่ได้ <laughs> มันดูดอะไรไม่ได้เลยนะครับนะหรือว่าเราตัณหาเราจะไม่พอก็ไม่รู้นะอ่า เพราะว่าคือคนที่คุ้นเคยกับการให้การสละมาก่อนเนี่ยมันจะมันจะไม่เอาอ่ะจิตมันจะไม่เอานะครับนะ มันจะไม่เอาอีท่าเดียวเลยนะครับยิ่งพอใช้จิตในการดูดอะไรอย่างนี้มามันมันทำไม่ได้นะครับนะทีนี้คือมาว่าถึงกลไกของกฎแรงดึงดูดก่อนนะครับนะกฎแรงดึงดูดเนี่ยคือให้เราจินตนาการ ชีวิต นะที่เราอยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับนะ เราก็ตอกย้ำอยู่นั่นแหละ ตอกย้ำตอกย้ำจนมันเป็นจริงนะครับตอกย้ำมันเป็นจริง นี่ก็คือจริงๆแล้วคือมันเป็นกลไกของจิตเลยนะครับนะ ถ้าเราหมกมุ่นอยู่กับอะไรมากๆเนี่ยเราจะเริ่มทำมัน นะเราเริ่มทำมันจนได้นะครับนะแต่ว่ากฎแรงดึงดูดในสมัยนี้มันมี ภาคมารแฝงอยู่เบื้องหลังนะครับนะ บางทีถ้าเขาเห็นเราหน่วยก้านดี นะในการที่จะเอามาเป็นบริวาร พอเราฝึกกับเขาไปเรื่อยๆแรงดึงดูดเนี่ยนะกฎแรงดึงดูดอ่ะ บางทีเขาให้มานะครับนะแต่ว่า เขาเอา ของเก่าของเราอ่ะที่ยังไม่มาถึงอ่ะดีๆเนี่ยเอามาให้พวกนี้เขามี เขามีพลังเขาอะนะในการทำได้นะครับนะนั่นคือเราก็จะดูด แต่วิบากดีๆของเราเอามาใช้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 ปิดกั้นวิบากไม่ดีจนหมดนะครับนะเข้าใจไหม อ่า นะสังเกตไหมว่าพวกที่สอนโค้ชนะครับ จะให้ลูกศิษย์ไปทำบงทำบุญเยอะๆนะแต่ทำเอานะทำทำแล้วแบบหวังเอาทำ เนี่ยเพื่อทิพยสมบัติเพื่อโลกิยสมบัติอะไรก็แล้วแต่นะครับทำเอานะครับ เพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่บริวารหมดบุญเขาก็ไม่มีอะไรดูดไงนึกภาพไหมอ่า คือหัวหน้าเนี่ยตัวดูดเลยแหละ <laughs> ดูดบุญดูดบารมีนะครับนะนี่เป็นเรื่องเบื้องหลังใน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 ทางจิตวิญญาณนะครับที่หลายคนไม่รู้นะครับนะภาคมารเขา ขับเคลื่อนสิ่งเหล่านี้อยู่นะกระตุ้นให้อยาก นะเพราะว่าภาคมารเนี่ยเขาอยู่ได้ด้วยความอยาก ของผู้คนความกลัวของผู้คนนะครับนะ แล้วก็กระตุ้นให้อยากพอกลัวปุ๊บมันก็มันก็ต้องกระตุ้นให้อยากอ่ะนะอ่าจะได้วิ่งนะครับ แล้วหลักการเดียวกับระบบทุนนิยมเลยครับนะทำให้ทุกคนกลัวความจน เพื่อจะได้ดิ้นรนแสวงหาหาทางนะครับอันเดียวกันนั่นคือระบบทุนนิยมเป็นระบบทุนของภาคมาร นะฮะแต่ว่าเราก็ยังอาศัยอยู่มันแต่ว่ามันใกล้พังแล้วนะตอนนี้ระบบทุนนิยมมันใกล้พังแล้วนะครับนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วไม่มีใคร บริหารจัดการ ตัณหาผู้คนจำนวนมากได้นะตอนนี้ก็เริ่มเห็นนะครับนะ ทีนี้คือ คนที่ ใช้กฎแรงดึงดูดนะไปดูดิแต่ละคนนี่คือแบบว่าเหมือน เหมือนหลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้าก็ได้นะเพราะว่าแบบ คือมันหลอกตัวเองอย่างรุนแรงนะครับนะอยากมีอยากได้อยากมีอยากเป็นมากหลอกตัวเองอย่างรุนแรงนะครับแล้วทำให้ เหมือนกับพยายามจะเอาให้ได้นะ แล้วกลายเป็นว่าพอชีวิตจริงๆเนี่ยมันไม่สามารถจะ เรียกว่า สอดคล้องไปกับ คนทั่วไปได้ <laughs> เหมือนหลุดโลกนะครับหลุดโลกนะ มันก็เลยเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับคือผมเคยผมเคยสัมพันธ์กับคนพวกนี้พอสมควรนะครับนะผมก็จะรู้ว่าคือพวกนี้เหมือนหลุดโลกเลยนะครับนะเขาจะมองแบบ คือบวกแบบ บวกเกินอ่ะบวกเกินสิบตัวนะครับบวกไปจนกระทั่งแบบหลอนเลยนะครับหลอนไปนะอ่าซึ่งผมคุยเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ใช่ไหม ว่าผมเนี่ยเวลามองอะไรคือมองตามความเป็นจริงแหละมอง แม่งเป็นยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> ไม่ต้องมา เรียกว่ากลบเกลื่อนด้วยความรู้สึกที่มันบวกที่มันลบหรืออะไรนะเออก็เป็นมาอย่างเป็นอย่างนั้นอ่ะไม่ต้องไปตัดสินอะไรมากครับนะ เออนั่นแหละนะครับนั่นคือเราไม่ต้องไปใช้และกฎแรงดึงดูดนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วกฎแรงดึงดูดน่ะถึงแม้ว่าเราจะดูดเอาของดีๆของเรามาใช้ สมมุตินะ ของดีหมด เหลือแต่ของไม่ดีรออยู่นะครับแล้วคุณไม่ทำบุญเลย แล้วคุณไม่เคยให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรเลยก็ตามนะครับนะ สุดท้ายกลายเป็นว่าวิบากเหล่านั้นไอ้ที่ไม่ดียังเหลือๆอยู่อะนะครับมันจะท่วมทับคุณเลยอะนะแล้วคุณจะโงหัวไม่ขึ้นเลยแต่ถึงตอนนั้นคุณก็ไม่มีหน้าจะมา present แล้วไงว่าเฮ้ยชีวิตฉันดี <laughs> เพราะความดีนั้นผ่านไปแล้วเข้าใจไหมคือนั่นคือไม่ต้องนะครับเพราะว่าวิบากของเราแต่ละคนเนี่ยนะจะดีจะเลวเนี่ยมันเรียงตัวเรียบร้อยหมดแล้วนะสลับไปเรื่อยๆนะครับนะ เราก็ใช้กรรมไปมันไม่ใช่อะไรมันไม่ได้เอามันไม่สามารถจะเอามาคาดหวังตั้งเอาอะไรได้อีกนะเพราะว่าชีวิตทั้งชีวิตคือวิบาก นะครับไปดู บทสวด ทำวัดนี่นะเรามีกรรมเป็นกำเนิดเรามีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์และเราดำเนินไปตามผลของกรรม คือทั้งชีวิตคือวิบากนะครับไม่ต้องไปเอาอะไรใหม่ อยากเกิดอีกเหรอ <laughs> เกิดก็มาเหมือนอย่างนี้เหมือนเดิมเนี่ยนะก็ทุกข์ทรมานดิ้นกระเดวกระเดวแล้วก็ตาย <laughs> นะคือผมชอบมากเลยฝรั่งมันมีอันหนึ่งเลยนะ เออ เอ่อชีวิตเรามีสามอย่างเนี่ย เกิดมานะครับ ตรงกลางก็คือ เหี้ยอะไรเนี่ยแล้วก็ตาย คือมันเหมือนกับ คือมันมันมันขำตรงนี้ว่าเออมันเข้าใจอธิบายนะว่า ไอ้ระหว่างเกิดกับตายนี่คือเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อันนี้ขอหยาบหน่อยนะเหี้ยอะไรก็ไม่รู้วะ <laughs> ใช่ป่ะเละเทะไปหมดนะเพราะว่าตอนเด็กๆเราจะมองโลกว่าดีใช่ไหมสวยงาม บางคน ชีวิตบัดซบตั้งแต่เด็กอ่ะก็ซวยหน่อยนะครับนะแต่พอโตขึ้นมาเรื่อยๆเราก็ทุกข์มากขึ้นเรื่อยๆนะเพราะเราหลงจริงจังกับสิ่งที่มันไม่จริงจัง <laughs> ก็เลยทุกข์นะครับนะ ทีนี้เราก็ไม่ต้องไปจริงจังหรอกไอ้กฎแรงดึงดงดึงดูดเนี่ยนะถ้าไม่มีเรียกว่าไม่มีวิบากมา ถ้าไม่มีวิบากกับภาคมารมาเขาก็ล่อเราไม่ได้นะครับนะล่อไม่ได้ ผมเนี่ย ฝึกไปก็ไม่ขึ้น <laughs> ไม่ได้เลยดูดไงก็ไม่ได้นะครับก็เลยเลิกนะเลิกเลยนะ เออนั่นแหละแต่พอมาเป็นการให้ เฮ้ยเราโอเคกว่าเว้ยแล้วมันกลายเป็นว่ามัน มันมันทำให้เราไปอีกแบบนึงเลยนะครับนะสิ่งนั้นเรียกว่า synchronicity นะครับคือการสอดคล้อง นะครับเดี๋ยวจะพูดตอนต่อไปนะ synchronicity นะครับนะวันนี้จบเรื่องเอ่อ กฎแรงดึงดูดนะครับอย่าไปใช้นะครับนะเป็นวิชามารนะครับ นะคือเรา ใช้ชีวิตปกตินะครับแล้วก็ synchronicity ดีกว่านะครับนะเดี๋ยวจะอธิบายในตอนหน้านะครับวันนี้ก็จบแล้ว law of attraction หรือว่ากฎแรงดึงดูดนะครับนะเจอกัน episode หน้านะครับสวัสดีครับ